รายงานสภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานคร วันที่ 12 มิถุนายน 2568 ค่ะ จากเพจกรุงเทพมหานคร ระบุว่าพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีฝนตกเล็กน้อย โดยเวลา 5 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาค่ะ มีรายงานฝนตกเล็กน้อย ตกกระจายบางพื้นที่ ทั้งนี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา พื้นที่กรุงเทพมหานครไม่พบกลุ่มฝน ทั้งนี้ค่ะ อนึ่งพายุโซนร้อนบูติบ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำ เข้าประเทศจีนตอนใต้ ในช่วงวันที่ 13-14 มิถุนายน 2568 นี้ ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปยังบริเวณดังกล่าว ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงวันดังกล่าวไว้ด้วยนะคะ โดยพายุนี้จะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ขณะเดียวกันค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยา รายงานสภาพอากาศประจำวันที่ 12 มิถุนายน 2568 ระบุว่า ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ จนถึงเวลา 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ กรุงเทพมหานคร มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียสค่ะ ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN